ต๊ะ นารากร ตั้งคำถามชวนคิดสาวโดนทางเลื่อนดูดขาขาดสนามบินต้องทบทวน วันที่ 29 มิถุนายน 2566 เวลา 8:40 น.ท่าอากาศยานดอนเมืองได้รับแจ้งเหตุเท้าผู้โดยสารเพศหญิงติดทางเลื่อน บริเวณทางเดินเซาท์คอริดอร์ ระหว่างเพีย 4 เพีย 5 อาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคาร 2 ขณะกำลังจะเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปยังนครศรีธรรมราช กล้องวงจรปิดเห็นภาพเหมือนกระเป๋าไปกระแทกที่ขาซ้ายของผู้โดยสารระหว่างผู้โดยสารอยู่บนทางเลื่อน ก่อนจะล้มลงและขาโดนดูดเข้าไปจนถึงหัวเข่าจนขาซ้ายขาด ในเบื้องต้นทางทีมแพทย์ทดม.ได้เข้าดูแลพร้อมนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ โดยล่าสุดนั้นผู้ประกาศข่าวดังอย่างต๊ะ นารากรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า อ่านข่าวนี้ด้วยความสยอง ทางเลื่อนในท่าอากาศยานดอนเมือง ดูดขาผู้โดยสารจนขาด ทีแรกก็งงว่าขาเข้าไปยังไง ตามข่าวบอกว่าพื้นยุบ ขาเลยถูกดูดเข้าไป ผู้บริหารการท่าบอกว่าจะเยียวยาและดูแลอย่างเต็มที่ คนขาขาดอนะจะเยียวยายังไงขาก็คงไม่กลับมา ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการอยู่ตรงไหน ค่าธรรมเนียมสนามบินก็เก็บทุกครั้ง ทำไมไม่บำรุงรักษาอุปกรณ์ให้ปลอดภัยกว่านี้